ก็ไม่ว่าอะไร ให้เขาหลอก ก็ไม่เป็นไร ให้เขาหลอกแล้วไม่ทุกข์ มันให้ความสบายใจก็ทำไป แต่ทางพุทธศาสนาไม่มีไง ก็เปรียบเสมือนบัวใต้น้ำ ทำยังไงก็เงยไม่ขึ้น จมอยู่ในกระในตม ปลาก็เต่าก็ได้กินไปไม่มีโอกาสที่ได้รับ แสงสว่าง ของพระอาทิตย์บานไม่ได้ เพราะความโง่เขลาของปัญญา สัพพปาปัสสะกรรมกรรมไม่ทำบาปทั้งปวงเราดูสิสำรวจ กายสำรวจวาจา ใจไม่ต้องสำรวจหรอกใจมันส่ายแส่ไปเรื่องของต่างๆที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ดมกายสัมผัส ถ้าเรามีสติปัญญารู้จักขณะทุกขณะก็จะไม่มี กรรมเกิดขึ้น นี่เราเข้าใจแล้วก็จะทำไป ปุระสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลหมายถึงอะไรล่ะ เช่นเรามาสวดนี่ก็ได้กุศลบุญกุศลเกิด ได้ภาวนาก็ได้กุศลเกิด แต่เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์หรือเปล่า หรือนั่งภาวนานั่งสวดไปใจไปคิดถึงอย่างอื่น มันก็ได้แต่สวด แต่ใจมันใส่แส่เรื่องต่างๆ มันก็เกิดกุศลบ้างไม่เกิดกุศลบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก ความสามารถของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน แต่เราก็พยายาม ทำให้เต็มความสามารถของเรา จะไม่ปล่อยให้กิเลสไต่ต่ำมากัดคอและจูงจมูกมันก่อน มันมองคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี เราถามแล้วมึงดีตรงไหน ไอ้ควายกะทิไอ้ควายกะทิ มึงว่าเขาไม่ดีแล้วมึงดีตรงไหน เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่มึงน่ะปรุงแต่งไป มาตรงนี้ มันไม่ต้องการให้เราดี เราก็ใช้สติปัญญาคุมตรงนี้ว่ามึงจะว่าเขาทำไม มึงชั่วกว่าเขาอีก เขายังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยว่าเขาไม่ดี มึงไม่ดีครับนี่คือการใช้สติปัญญา คุมอารมณ์ของจิตไว้ตามที่ท่านบอกไว้ไม่ให้ทำบาปเกิดขึ้นไม่ให้ทำอกุศลเกิดขึ้น ทำแต่บุญกุศลใช่ไหม แล้วก็มาสำรวจสจิตตปริโยทปนัง ชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เราทำยังไงจะได้คิด ก็ว่ามันบ้าง ด่ามันบ้าง อบรมมันบ้าง อาตมาก็อบรมมันมาหลายสิบปี เมื่อคืนอบรมตั้งแต่ตี 12 กว่า ส่งไลน์ไปประมาณพันกว่า คน เพื่อให้เขาได้รับบุญกุศลที่ทำเมื่อวานนี้ ที่ไปทำบุญกุศลทำทาน ให้เขาผู้ไม่มีโอกาส ได้รับและก็ สาธุเขา เพราะว่าคนที่ไม่มีโอกาสนั้นเยอะ อาตมาจะส่งไปทุกวันวันละพันกว่าคน 2,000 คน ด้วยจิตที่มีเมตตากัน ไม่ได้หวังเอาอะไรจากคนที่ได้รับบุญกุศลเหล่านั้น อยากให้เขาไปพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ของเขาก็คือไม่ต้องไป ใส่แส่เรื่องอะไร อนุโมทนาสาธุไปก็ได้ 20% 20% นี้มันเป็น บุญกุศลที่ติดตัวไปถึงภพหน้าชาติหน้านู่น ไม่ใช่รักษาอยู่แค่ตรงนี้ ไม่เหมือนที่เราทำกันทุกวันทุกวันนี้ เช่นเราทำทุกวันนี้มันก็ อยู่ในปัจจุบันนี้ ยังในชาตินี้ พอตายไปมันก็เป็นของ คนญาติของเราลูกของเราหลานเราเหลนเรา มันก็ผัดกันส่งเป็นลมหายใจนั่นเอง แต่บุญกุศลที่อาตมาทำนี้มันติดตามไปทุกภพทุกชาติ ที่เราได้เกิดมาเป็นคน คนต้องคนนี้ทั่ว ปากไม่ล้นก้นไม่รั่วเขาเรียกว่าคน ถึงไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่ตัวเองเดือดร้อนนี่คือสจิตตปริโยทปนังทำจิตของตนให้ขาวรอบ ขาวคือปราศจากอกุศลธรรมทั้งปวง เราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อนด้วยกายวาจาใจ ในวันมาฆบูชาที่พระเจ้าได้ตรัสสอนไว้ 2,600 กว่าปีที่แล้ว เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา อย่างอาตมาก็เป็นภิกษุสามเณร แม่ชี และโยมก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ก็พยายามรักษาทวนกระแสแห่งความชั่วในสันดาน เช่นมาในวันนี้ก็เหมือนกัน ต้องการบุญต้องการกุศลต้องการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของเราโดยที่เรามาเกิดใน ประเทศที่นับถือพุทธศาสนาแล้ว จะไม่ทำลาย พระพุทธศาสนาด้วยการใส่ร้ายป้ายสี นินทาว่าร้าย อันนั้นมีอันนี้มีเป็น สิ่งที่ตกนรกง่ายๆคำสอนทุกคำของท่าน ท่านกลั่นกรองไว้ให้แล้วว่า ถ้าพวกเราทำตามคำสั่งสอนของท่านนั้น ไม่ตกไปในที่ชั่ว เห็นไหม คนที่ตกไปในที่ชั่วนั้นปล่อยไปตามอารมณ์ของจิตไปตาม มารก็กัดคอและจูงจมูกให้ทำชั่วต่อไป พอทำชั่วต่อไปมารก็หัวเราะว่า มึงโง่ๆอย่างนี้นะ มึงก็ต้องมาอยู่ใต้อุ้งเท้ากูทุกภพทุกชาติเกิดกี่ร้อยชาติ มึงก็ต้องอยู่ใต้อุ้งเท้ากู กูจะกัดคอและจูงจมูกกับควาย นี่ไง ถ้าเราไม่มีสติปัญญาคุม อารมณ์ของจิตไหวต่ำเหล่านั้นมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะมารตัวนี้มันอยู่เรา มันกัดคอเราและจูงจมูกนับหลายร้อยหลายล้านชาตินั่นเอง ถ้าเราจะ มาศึกษา มานับถือพุทธศาสนา แต่ถ้าชี้ว่านี่เป็นมาร แล้วเราจะไม่มีความสามารถเอามารออก เอามารออกจากสันดานเราได้เลย หรือจะปล่อยอยู่ใต้อุ้งเท้ามารตลอดไป แต่อาตมาไม่เอา มันก็พยายามให้อาตมาอยู่ใต้ อุ้งเท้ามันเหมือนก่อน อาตมาก็ไม่เอาตอนนี้ เราไม่โง่เหมือนก่อนแล้ว ตอนก่อนเราก็ลูกชาวบ้านเราไม่รู้ว่าแกเป็นมาร แต่ตอนนี้เราเป็นลูกตถาคตแล้ว ไม่โง่เหมือนเดิมแล้ว ตอนก่อนเราอยู่ใต้อุ้งเท้า ของแก แต่ตอนนี้แกต้องอยู่ใต้อุ้งเท้าเรามั่ง แกสั่งเท่าไหร่ ชวนเท่าไหร่พูดเท่าไหร่ บอกไม่เอา เราจะไม่ชั่วอย่างเก่าแล้ว สมเด็จพ่อเราไม่เคยสอนให้เราชั่ว แกหรอกที่มาทำให้เราชั่ว เราไม่เอาสั่งได้ สั่งไปเถอะ สั่งให้ตายไป ให้ตายคาใจไปเลย ตายคาจิตไปเลย เราจะไม่ทำให้แก คิดชั่วไป แต่เราจะไม่ทำชั่วอย่างแกคิดนั้น เพราะเราทำตามคำสั่งสอนของสมเด็จพ่อเรา แกมันเป็นมารตัวหนึ่งฝ่ายชั่วช้าสามารที่ไม่ต้องการให้อุบาสกอุบาสิกาของพุทธศาสนา ดีขึ้น คนเดี๋ยวนี้จะบ้าแต่ ใน โซเชียล ดูโซเชียลคือสมองปัญญาไม่เกิด อะไรนิดอะไรหน่อยมากระทบก็ไปตาม อารมณ์ของจิตไปตามตรงนั้น ไม่ทวนกระแส ก็เลยนับถือแต่ในทะเบียนบ้าน ไม่รู้จักการสั่งสอนแนะนำ คือไม่ได้ศึกษา ถ้าเราศึกษาว่าโอ้ท่านให้ทำอย่างนี้นะ เพราะศาสนาพุทธ มันเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตนคนที่ทำก็รู้ คนที่ไม่ทำก็เซ่อเหมือนเดิม แต่พระเจ้าไม่ว่าอะไรนะ ท่านมีเมตตาสูง แล้วแต่คุณจะทำได้หรือไม่ได้ กรรมของแต่ละคนแตกต่างกัน ปัญญาของแต่ละคนแตกต่างกัน คุณเกิดมาจะเป็นอะไร เกิดมาจะเป็นยักษ์เป็นมารเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเดรัจฉาน คิดจะฆ่าคนอื่นจิตของเดรัจฉานเห็นไหมล่ะ ท่านบอกว่าคนเราเกิดมาแล้วตายมีทางเลือกไป7ทาง ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูอยู่หน้า นี่ข้างประตูตรงนี้แหละออกไปตรงนี้ก็ซ้ายมือ ดูเลยตรงเสาซิกต้นที่2เราจะเกิดเป็นอะไรท่านชี้ไว้เลย 2,600 กว่าปีที่แล้ว เราจะมีความสามารถไหม ก็แล้วแต่เรา นี่แหละไม่เป็นไร อาตมาก็เป็นลูกท่านก็ต้องทำอย่างท่านบ้าง ให้เต็มความสามารถของอาตมา ทำสิ่งดีๆให้โยมได้ดู ไม่เคยคิดจะอิจฉาริษยาใคร ไม่เคยคิดอยากได้อะไรของใคร และไม่ทำลายพุทธศาสนา ไม่ทำร้ายพุทธศาสนา ไม่ทำร้ายถาวรวัตถุในพุทธศาสนา และไม่ทำลายวัดที่เราได้อาศัยอยู่ อาศัยนอนอาศัยฉัน โดยที่ไม่ต้องเสียอะไร ต้องรู้จักบุญคุณของวัดว่าให้สิ่งดีกับเรา คำสอนของท่านไม่เคยทำให้เราชั่ว ที่เราชั่วเพราะไม่ทำตามคำสั่งสอนของท่าน นี่ไง ท่านเลยบอกว่าทุกคนดีชั่วในตัวทำสูงต่ำในการทำตัวเรา คนไม่มีปัญญาก็บอกโอ้ยปีนี้ ปรารถนาสิ่งใดไม่สำเร็จประโยชน์ ดวงไม่ดีปีชงชงอะไร อาตมาชงมาประมาณจะ50 ปีเลี้ยงพระเลี้ยงโยมมา ดีทุกวัน คนไม่มีปัญญาก็จะหาดวงดีปีชงไร้สาระ ปัญญาเท่า ตูดหอย ท่านบอกว่า ตัวร้อยขมนิดเดียวไม่รู้เรื่อง งมงายไม่รู้เรื่องไม่ได้ศึกษา พระพุทธศาสนาสอนอะไรท่านก็ไม่ว่าอะไรปล่อยเถอะตามกรรมเขา พวกนี้ อยู่ในใต้ ตรง เต่ากับปลาเป็นอาหารไป เนี่ยท่านก็ไม่ถือสาว่าอะไร นะนางจินมา นางอะไรก็อะไรใส่ร้ายเขา ท่านบอกไม่เป็นไร ขอบใจที่ให้มีการชั่วดีเรารู้กันแค่สองคน ว่าอันไหนชั่วอันไหนดี เห็นไหมล่ะท่านไม่เคยพยาบาทใคร ท่านไม่เคยโกรธใคร ไม่เคยเกลียดใคร ดูอย่างเทวทัตทำลายท่านเห็นไหมล่ะ หลายร้อยหลายล้านชาติจน แม่พระธรณี อาย ขยะแขยงความชั่วเทวทัตนั้น ไม่ให้โดน แต่พอ เทวทัตอยากขออโหสิกรรม แผ่นดินก็เลื่อนให้เทวทัตเหยียบแล้วก็ขออโหสิกรรม อุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมทั้งหลายที่มาในวันนี้ ก็เคยศึกษามาไหม เมื่อ เทวทัตขออโหสิกรรมท่าน ท่านบอกว่า ขอ ความปรารถนาของเทวทัต จงสำเร็จเถิดตรงนี้สำคัญนะโยม คนที่ทำร้ายกันหลายร้อยหลายล้านชาติ พอจะตาย มาเห็นความผิดนั้นมาขออโหสิกรรม ถ้าไม่ยังไม่ถึงที่ตายก็คงยังไม่ออกอโหสิกรรมมาขออโหสิกรรมหรอก เห็นไหมท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร สาธุขอความปรารถนาของเทวทัตจงสำเร็จเถิด โยมคิดให้ดีๆนะ เราแค่โดนคนในบ้านทดสอบอารมณ์นิดหนึ่งก็เกิดขึ้นแล้ว หน้าเงกเหมือนเงก ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนท่าน เห็นคู่อริมาใส่ร้ายป้ายสี หน้างอเหมือนม้าหมากรุก เห็นไหม แล้วทำไมล่ะ เขาว่าเราไม่ดีเราไม่ดีอย่างที่ปากเขาเมื่อไหร่เรา เขาบอกไงดีชั่วที่ตัวทำสูงต่ำในการทำตัว ใครจะว่ายังไงช่างมัน เข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้าย คนที่ไม่เคยมีปัญญาก็ เข้าหูขวาลงสู่จิตปรุงแต่ง เข้าหูซ้ายลงสู่จิตปรุงแต่ง ปรุงแต่งแล้วมันได้อะไร ได้ความโง่เขลาความปัญญาทุกข์ไปกับพูดของคนอื่นเห็นไหมล่ะ แล้วไปโทษว่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไม่ใช่ โทษความสามารถของเราภูมิต้านทานน้อย สร้างภูมิต้านทานขึ้นหน่อยแล้วจะดีกว่านี้เอง เราศึกษาในคำสอนของท่าน แล้วพยายามทำให้เต็มความสามารถของเราสิ สำคัญคือบางคนเนี่ย ชอบว่าพ่อว่าแม่ว่าไม่รู้เรื่องพูดไม่ฟังพูดไม่เข้าใจ ถ้าเราพิจารณาดีๆใช่ไหม ถ้าแม่พ่อแม่ไม่ดีจริง เขาไม่เลี้ยงเรามาจนโตอย่างนี้หรอก แม่ไม่รู้อะไรจริงก็คงไม่ได้เบ่งแกพวกมาออกมาหรอกจนโตป่านนี้ ให้เยี่ยวรถขี้รถตั้งเท่าไหร่และไปว่าท่าน หนู ดูซิว่า ควายน่ะมันเกิดมามันเคยทำให้พ่อแม่เสียใจไหม มันเป็นสัตว์เดรัจฉานแท้ๆเห็นไหม ถ้าเราไปทำให้พ่อแม่เสียใจเราต้องอายควายไหม เสียชาติเกิดในการเกิดเป็นคน คนละคนไม่ทั่วนี่แหละเราเข้าใจ พยายามทำให้เต็มความสามารถของเรา ว่าชาติหนึ่งเราเกิดมาจะไม่ต่ำกว่าคน จะไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนด้วยกายวาจาใจ เพราะ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นเจ้าของศาสนาสอนอย่างนั้น แต่ที่ท่านเราทำไปเพราะมารตัวหนึ่งที่ไม่ต้องการให้เราดีนั่นเอง ให้เราเข้าใจแล้วก็ค่อยทำสิ่งดีๆนั้นให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราและครอบครัวเรา ให้มีความสุข และความเจริญให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นคนฉะนั้น ไม่เสียชาติเกิดในการเกิดเป็นคน คนจะทั่วแล้วยกระดับขึ้นเป็นมนุษย์ให้ใจสูงหน่อยไม่งั้นจะต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานตลอดไป สุดท้ายนี้ขอญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำวัดเย็นสวดมนต์วันนี้ จงประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความปรารถนา ด้วยคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยทั้งหลาย มาช่วยคุ้มครองป้องกันญาติโยมทั้งหลาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนตลอดไป ให้มีความสุขความสบายคิดอะไรสมความปรารถนา ทั้งตัวเองและครอบครัวตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ